เนินการของพรรคจากกรณีดังกล่าวนะครับ ก็ผู้ที่จะมาแถลงวันนี้นะครับ ผมก็จะมีอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลนะครับ ผมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ อดีตสมาชิกสจตูนนะครับผมอดีตสจอานนท์ถนอมวงศ์นะครับ และคุณพนมโพแก้วผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ กาญจนบุรีเขตห้านะครับผมและคุณนรฤทธิ์ล่าแหล่งนะครับผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบปาร์ตี้ลิสต์นะครับผมเดี๋ยวเชิญอาจารย์ชูศักดิ์เลยครับผม
ครับท่าน สื่อมวลชนและพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ก็ตามที่เคยเรียนไว้ว่าเราจะมีการแถลงข่าวเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ก็คือคงทราบดีว่าเมื่อสักสองสามวันนี้ ก็มีคลิปเสียงออกมานะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จังหวัดกาญจนบุรี คลิปเสียงที่ว่านั้นก็มีข้อความอยู่พอสมควรที่กล่าวถึงเรื่องของการเลือกตั้ง แล้วก็เข้าข่ายที่อาจจะ ผิดกฎหมายเลือกตั้งอยู่หลายตอน ที่สำคัญที่สุดก็คือมีคำพูดหลายคำพูดที่ดูแล้วไม่เหมาะสมที่จะพูด แล้วก็อาจจะเป็นปัญหา ในแง่ของการ หมิ่นเหม่ เรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เมื่อมีคลิปเสียงออกมาแล้วเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไป แจ้งความ ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนว่า ไม่ใช่เสียงของตนเอง เป็นเสียงที่ทำโดย เอ ไอ อย่างนี้เป็นต้น นะ ผู้สมัครของเราโดยเฉพาะคุณพนมเนี่ยก็ก็แจ้งมาที่พรรคเพื่อไทยว่า คลิปเสียงนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหาย ก็ขอให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการตามที่คิดว่าสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าน่าจะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง นะพอขณะนี้เนี่ยชัดเจนที่สุดก็คือว่ามีข้อความหลายอันหมิ่นเหม่ต่อความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งหลายมาตรา อย่างไรก็ตามก็ก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าไม่ใช่เสียงตนอย่างคุณอย่างนี้ คุณพนมก็บอกว่าอย่างนี้ก็เอาบุคคลที่คิดว่าอยู่ในคลิปเนี่ย นะที่สนทนาที่มีการพูดคุยมาแถลง ต่อสื่อมวลชนมาแถลงต่อพี่น้องประชาชนว่าคลิปเสียงที่ว่านั้นที่ปรากฏเสียงนั้นเนี่ย เป็นมาอย่างไรมาอย่างไร เพื่อใช้ประกอบการพิจารณา นะ วันนี้ก็โดยรวมเราก็เลยเชิญท่านอดีตสจ นะแล้วก็ผู้สมัครของเราคุณพนม โพแก้ว มาแถลงต่อสื่อมวลชน นะดีที่สุดก็คือให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าของเสียง เจ้าของที่ผู้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นคนพูดว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไง นะครับอันนี้ก็เรียนเบื้องต้นนะครับ ครับเชิญครับ ท่านท่านสจเลยไหมครับนะครับครับ
คุณอานนท์เลยครับผม
ครับ ฮัลโหล
ใช่ครับพูดได้เลย
ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผม อานนท์ถนอมวงศ์หรือสจตูนในคลิปนะครับ ก็ เป็นคนอัดคลิป <coughs> ดังกล่าวนะครับซึ่งเมื่อ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ประมาณแปด แปดโมงสี่สิบหกนาทีแปดโมงเช้านะครับก็ได้ อยู่กับท่านนายก อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปีล็อกนะครับหรือนายกปรีชาจีวะจีระวงศ์สุธาลม วันนั้นนะครับก็ได้มีสาย มีโทรศัพท์เข้ามาในที่เครื่องของท่านนายกหมูนะครับซึ่ง อยู่ด้วยกันนะครับก็ คุย ขอคุยกับผมนะครับ ก็ ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ว่าจะคุยอะไรซึ่ง ก่อนหน้านั้นนะก็ ก็มีข่าวลือต่างๆนานานะครับว่า ว่ามีการ คุย ข่มขู่มีอะไรแบบนี้นะครับก็เลย ก็เลยบันทึกคลิปไว้นะครับเพื่อป้องกันตัวเองทีนี้หลังจากได้ฟังคลิปนะครับก็ ก็ได้นำคลิปเนี่ย ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับปรึกษากันดูว่า เอ๊ะแบบนี้มันผิดกฎหมายไหมหรือว่ามันมันเป็นยังไงผิดกฎหมายการเลือกตั้งไหมซึ่งมันอยู่ในระหว่าง การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็เลย ก็เลย ส่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับซึ่ง ทางท่านนายก ปรีชาหรือในนายกหมู่นะครับก็บอกว่า ผู้ที่โทรมาในคลิป ก็คือเสียงของ ของท่านที่ที่ที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับ ก็เลย บันทึกเอาไว้ครับ ซึ่ง เป็นคลิป ที่ถ่ายจากโทรศัพท์นะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ วันนี้ผมที่ต้องออกมาแถลงข่าวก็ รู้สึกเนื่องจากตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับเพราะในประเด็นคลิปดังกล่าวที่ที่ออกอยู่ในสื่อโซเชียลเนี่ยมีการ พูดว่าพรรคของผู้ที่พูดในคลิปเนี่ยเป็นพรรคที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลแน่นอนนะครับส่วนพรรคที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะครับและ ส่วนเขาก็พูดต่อว่าถ้าผมเป็นผู้แทน ชาวบ้านก็จะไม่ได้อะไรเพราะว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ยังไงงบประมาณเขาก็ไม่ให้ลงพื้นที่แน่นอนและเขายังมีคำเน้นย้ำว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยใจดำมากนะครับและโคตรใจดำคำพูดนี้ก็เลยทำให้คนที่สนับสนุนผมเนี่ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนใจได้เพราะว่าถ้าเลือกไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านได้เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนใจจากสนับสนุนผมแล้วไปสนับสนุนบุคคลดังกล่าวในคลิปได้ครับก็จึงมาแถลงข่าววันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ก็เรียนสื่อมวลชนที่เคารพครับผมสรุปได้ดังนี้นะครับ เท่าที่พูดคุยกันเนี่ยเราก็ ฟังได้ความว่า มีนายกอดีตนายกทั้งหลายทั้งปวงก็มาที่บ้านสจเนี่ยตอนเช้า แล้วก็แจ้งว่ามีโทรศัพท์จากบุคคลนี้ต้องการจะพูดด้วย นะสจคนนี้ก็บอกว่าเอ๊ะ จะพูดเรื่องอะไรก็เข้าใจว่าเป็นการเลือกตั้ง ทีนี้ที่สจเขาระมัดระมัดระวังมากก็คือว่า ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดจาข่มขู่กันมากมายพอสมควร ว่าถ้าใครไม่เลือกแล้วอาจมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจอัดอัดเสียงไว้ และพออัดเสร็จก็ส่งไปให้บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหลายช่วยกันดูว่าเป็นอย่างไร นะความสำคัญก็เป็นเป็นทำนองนั้นนะครับ เมื่อเป็นทำนองนี้แล้วเนี่ยท้ายสุดท่าน พนมเนี่ยก็ร้องมาที่พรรคเพื่อไทย นะว่าอยากขอให้ดำเนินการตามกฎหมายเลือกตั้ง เราก็พิจารณากันไปดูแล้วก็คิดว่ามันก็เข้าข่าย ฝ่าฝืนผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งหลายประการ เช่นเรื่องของการใส่ร้ายด้วยความเท็จ เรื่องของสัญญาว่าจะให้ เรื่องของการทำให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือผู้รับเลือกตั้งทั้งหลาย ทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสาม นะพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวานนี้คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ก็เลยมีมติคณะกรรมการบริหารว่าให้ดำเนินการร้องเรียนไปยังกกต.นะให้ไต่สวนสอบสวนเพื่อเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องในคลิปเสียงเหล่านี้ เพราะว่าทำให้เกิดความเสียหายต่างๆ ก็มีมติเรียบร้อยแล้ว มตินั้นเนี่ยก็มอบหมายให้คุณนรวิทย์ล่าแหล่ง ซึ่งเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกัน เป็นผู้ไปยื่นต่อกกต.ในวันนี้ นะเข้าใจว่าพอเสร็จจากนี้ก็จะเอาเอกสารไปยื่นพร้อมพยานหลักฐานทั้งหลาย นะครับ อันนี้ก็โดยสรุปสาระสำคัญที่เรามาแถลงกันในวันนี้เพื่อให้สังคมคลายข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันมายังไงและไปยังไงนะครับก็เรียนโดยโดยความเคารพครับขอบคุณครับ
ขอถามสจภูมิได้ไหมคะ อ่าในฐานะที่เป็นคนอัดคลิป อ่าแล้วก็คนที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยค่ะเขาไปแจ้งความแล้วเขายืนยันว่าไม่ใช่เสียงตัวเอง ในฐานะที่เป็นคนอัดคลิปเองยืนยันได้ไหมคะว่าคือเสียงของคุณศักดา
ก็เจ้าของโทรศัพท์ที่เอาไว้ผมคุยเขาก็พูดชื่อนี้ครับว่า เป็นคนขอสายผมครับ
เคยฟัง
แล้ว แล้วก็มีหลัง ก่อนต่อ ก็มีสายเนี้ยโทรคุยหาผม
และหลัง
หลายครั้งนะครับ
หลังที่เกิดเหตุแล้วอะค่ะทางคู่กรณีมีการโทรศัพท์เข้ามา
มีครับ
ลักษณะ
ก็เหมือนเดิม เชิญชวนให้ไปช่วยตัวเองอะไรเงี้ยครับ
มีข่มขู่
ไม่ไม่มีครับ ยังไม่มี
มาหลังจากเปิดแล้วอย่างนี้ไหม
ครับ ตอนเช้าครับวันนั้น ยี่สิบสองธันวาคม ครับ
ถามคุณนรวิทย์นะคะในเชิงกฎหมายแล้วค่ะคลิปเสียงอันนี้ค่ะมันสามารถที่จะใช้ในการดำเนินคดีหรือว่าอะไรได้ไหม
ก็ <coughs> วันวันนี้นะครับเราเราท่านท่านอดีตสจท่านก็มอบมอบในส่วนคลิปแล้วก็รับรองการการถอดเทปให้นะครับก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไปประกอบในการที่กกตจะต้องสอบสวนสืบสวนต่อไปนะครับท่านอาจารย์ครับ ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่ง
เพราะว่าในในเชิงที่ทางผู้ผู้ไปแจ้งความเขาบอกว่าเป็น เอ ไอ อย่างเงี้ยค่ะแต่ในทางศาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขารับฟัง
ก็ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะต้องไปพิสูจน์กันครับแต่ว่าคนที่เขาคุยด้วยเขายืนยันอยู่แล้วครับครับ
ขออนุญาตถามถามคุณอานนท์ค่ะคือก่อนหน้านี้ค่ะ เรากับกับคลิปคนที่โทรศัพท์มาหาเราเนี่ยมีการทำงานด้วยกันเนี่ยทำงานด้วยกันลักษณะไหนอะไรยังไงไหมคะช่วยงานเขาหรือว่ายังไง
ไม่ไม่เคยเลยครับ
อ่าแล้วอยู่ดีๆเขาโทรมาโทรมาหาเราเลยเหรอคะ
เขาใช้โทรศัพท์ของน่าจะเป็นลูกน้องเขามั้งครับเป็นเบอร์ เป็นเบอร์ตามชื่อที่ปรากฏในคลิปนะครับ
บอก วันนี้เป็นผู้ช่วยเรา
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ลูกน้องไม่ใช่โทรศัพท์
ผู้ช่วยเราก็จะไป
น่าจะใช่ครับเพราะว่าในในโทรศัพท์อ่ะมันเป็นเบอร์ของ ท่านนายกอบตคนหนึ่งนะครับซึ่งก็ ก็รู้จักกันครับ
เราคิดไหมคะว่ามันมีอะไรจูงใจให้เขาต้องต้องยกหูคุยกับเราเลยเรา
ก็อาจจะเพราะว่าผมเป็นอดีตสจอยู่ในพื้นที่นะครับก็พอมีพี่น้อง รักอะไรแบบนี้ก็คงจะ จะจะให้ช่วยในเรื่องของคะแนนเสียงอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านั้นเคยช่วยเคยช่วย เคยช่วยงานของ
ไม่เคยครับไม่เคย
ครั้งนี้คือเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่เขาโทรคุย
ครับ
นอกจากไอ้เรื่องของกฎหมายเลือกตั้งแล้วค่ะเราสามารถเอาผิดกฎหมายอย่างอื่นมาด้วยได้ไหมคะเพราะว่าในเพจนอกจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องของ เข้าข่ายหนึ่งหนึ่งสองอะไรด้วย
ก็อันนี้กำลังพิจารณาอยู่นะครับก็ยังยังไม่ไม่ถึงขั้นนั้นก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับ พอเรียนว่าพิจารณาได้ความยังไงค่อยว่ากันครับ
วันนี้ก็จะมีร้องเฉพาะเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งอยู่นะคะ
ครับ
มันมีกฎหมายอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องนอกจากกฎหมายเลือกตั้งที่สามารถเอาผิดได้
ก็ก็ ฝ่ายกฎหมายเนี่ยกำลังดูอยู่ก็คิดว่ามันก็มีมีอยู่หลายเรื่องครับ
ตอนนี้ในพื้นที่เองพอคลิปตรงนี้ปรากฏออกไปประชาชนมีการ เสียงสะท้อนยังไงกับคลิปนี้บ้างอะคะ ค่ะ
ก็ ก็ หลายคนก็ก็มีมีมาพูดผมว่า เรื่องประเด็นเรื่องว่าเอ้ยเลือกสสเหมือนผมไปแล้วต้องไปเป็นฝ่ายค้านเหรอแล้วงบประมาณจะไม่ได้จริงเหรอประเด็นนี้ฮะก็มีหลายคนมามาถามแล้วก็มีกังวลและตกใจครับมันก็เลยทำให้คะแนนนิยมผมบางคนที่คนที่อยากสนับสนุนผมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนใจได้ประเด็นนี้เพราะมีคน โทรมาถามแล้วก็เวลาเจอก็ถามชาวบ้านถามเนี่ยครับ ครับ
ก็คือมีผลกระทบแล้ว
มีผลกระทบอยู่แล้วครับเพราะว่าคำพูดเขาก็เหมือนแนว พูดชักชวนคนที่สนับสนุนผมด้วยใช่ไหมครับ
แล้วหลังจากที่มีการเปิดเผยคลิปอะค่ะมันมีอะไรที่ผิดปกติมีการโทรข่มขู่มีสายแปลกๆโทรมารบกวนไหมคะ
ผมผมเองไม่ไม่มีครับผมเองไม่มีครับ
ของทางสจบุรีนะคะ
ยังไม่มีครับ
คือตอนนี้เราออกมามากระตุก ชุดใหญ่อย่างนี้เราเรากลัวเรื่องความปลอดภัยหรือว่าการคุกคามอะไรไหมคะเพราะมันก็ค่อนข้างเป็นเป็นประเด็นเรื่องใหญ่เลยนะการเมืองระดับประเทศเลย
ที่ที่ต้องออกมามามาแถลงครับเพราะว่าทางมีการแจ้งความว่าว่าเป็น เอ ไอ ใช่ไหมครับเหมือนเราสร้างเรื่องขึ้นเพื่อกุเรื่องเพื่อสร้างความนิยมให้กับตนเองอะไรประมาณนี้ อีกถ้าถ้าถ้าไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับใช่ไหมครับก็เหมือนประมาณนี้ครับ
พอเราเปิดหน้าสู้แบบนี้แล้วกังวลไหมคะว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
ผมตัวเองไม่ไม่กลัวอยู่แล้วครับเพราะว่าเราทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนเราเราคิดดีทำดีครับเราเราไม่ได้คิดจะไปทำจะแก้หายกับพี่น้องประชาชนอันนี้ผมไม่ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
แล้วตัวของคนที่เราเราเราอยู่ในคลิปเสียงนะคะเราเรากลัวไหมคะ
ก็ ถ้าถามว่ากลัวไหมก็กลัวครับแต่ว่ามันต้องถูกต้องมากกว่าความถูกต้องมันต้องมาก่อนกับพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่าผมก็ อยู่กับการเมืองมานานนะครับก็อยากให้ การเมืองบ้านผมอยากให้ชาวบ้านบ้านผมได้มีการพัฒนาเหมือนอย่างที่ท่าน พนมทำอยู่อ่ะดีอยู่แล้วครับเพราะมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ เพิ่งจะมีครั้งแรกเนี่ยครับ
เป็นความผิดรายบุคคลหรือว่าจะต้องเกี่ยวกับความรับผิดชอบของพรรคด้วยไหมอาจารย์เพราะว่าทางหัวหน้าพรรคเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่ได้เกี่ยว เขาหัวหน้าพรรคก็ไม่รู้เลยว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มันก็มีมีโยงถึงพรรคได้นะฮะในในหลายเรื่องเช่นรู้อยู่แล้วว่าสมาชิกกระทำผิดกฎหมาย เขาก็บังคับว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ต้องสั่งให้เลิกต้องอย่างนู้นอย่างนี้ กฎหมายมันก็เขียนไว้นะครับเพียงแต่ว่าขณะนี้เราก็เอาขั้นต้น ขั้นต้นก็คือขอมอบหมายให้คุณนรวิทย์เนี่ยไปยื่นคำร้องต่อกกต.ก่อน ส่วนเรื่องพรรคเรื่องอะไรนั้นก็หรือข้อหาอื่นๆเนี่ยกำลังพิจารณากันอยู่ในขณะนี้ครับ
มามามาเกิดขึ้นในช่วงของการเมืองกำลังเข้มข้นในช่วงวีคสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง คือหลายคนก็อาจจะมองไปเรื่องอื่นไม่ได้แล้วแหละว่ามีการ เรื่องการเมืองซึ่ง อาจจะคู่แข่งอย่างเงี้ยอาจารย์
มันมันก็เป็น ก็เป็นเรื่องจริงครับเป็นเรื่องการเมืองมันไม่ใช่เรื่องอื่นยังไงแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าการเมืองที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง นะ คนคนคนที่พูดเขาก็ก็พูดการเมืองพอพูดให้ให้คุณต้องสนับสนุนผมมันก็คือการเมือง แต่เราเห็นว่าที่พูดที่กระทำไปนั้นอาจจะไม่ไม่ถูกไม่ไม่ชอบ อาจจะฝ่าฝืนกฎหมายเราก็ใช้สิทธิ์ของเรา นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าปล่อยไปแบบนี้มันก็ท้ายสุดมันก็ก็ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรกันต่อไปก็ใช้อำนาจรัฐใช้นู่นใช้นี่ทำให้การเลือกตั้งมันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม เราก็คิดว่าก็ต้องตัดสินใจ กรรมการบริหารเลยมีมติเมื่อวานนี้ชัดเจนว่าเราก็ขอดำเนินการตามกฎหมายเลือกตั้งครับ โอเคนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับ
เดี๋ยวเพื่อพี่เขาเอาข้อมูลมาเพิ่ม
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่
ได้ ได้
ต้องมีส่วนร่วม